สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ชุด 3 ตัวตรงนะครับ เน้นย้ำเม็ดเดียวเน้นๆ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับ มาดูเลขวิ่งสนามบินน้ำก่อนครับ งวดที่แล้วครับ ให้มาครับ ให้ 5 ครับ เลขออก 50 ล่างนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ เลขวิ่งสนามบินน้ำ เลขวิ่งสนามบินน้ำใช่ไหม นี่ครับ 2 มกราครับ ให้ 5 ออก 51 ครับ 17 มกราครับ ให้ 7 ออก 79 ครับ แล้วก็ 1 กุมภาครับ ให้ 5 ออก 51 ครับ แล้วก็ 16 ครับ 16 กุมภา งวดที่แล้วครับ นี่ครับ ให้ 5 ออก 50 นะครับ ให้ 5 ออก 50 งวดนี้นะครับ งวดนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ 9 เม็ดเดียวนะครับ 9 เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ส่วนชุดจับคู่ให้นะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ บนเด่นที่ 2 ครับ 2 4 2 5 9 2 ครับ ล่างเด่นที่ 7 ครับ 7 2 7 4 9 7 นะครับ ชุดคัดเน้นครับ ชุดคัดเน้นบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ บนครับเด่นที่ 2 ครับ 2 4 ตัวเดียวเน้นๆ นะครับ ล่างเด่นที่ 7 นะครับ 7 2 ตัวเดียวนะครับ โอเคครับผมเนาะ พา FC ทางช่องครับผม มาดูที่ผมทำคลิปสรุปเด่นบน แล้วก็สรุปเด่นล่างก่อนดีกว่าครับผมเนาะ สรุปเด่นบนครับ FC ระยอง 2 กับ 3 ของผม 2 กับ 3 เลขวิ่งเชียงใหม่ก็ 2 กับ 3 แล้วก็ FC ภูเก็ต 3 กับ 9 ครับ เลขวิ่งสงขลา 3 เม็ดเดียวครับ แล้วก็ FC โคราชก็ได้ 3 มานะครับ งวดนี้ครับสรุปเด่นบนครับ เด่นที่ 3 รอง 2 นะครับ เด่นที่ 3 รอง 2 นะครับ ส่วนสรุปเด่นล่างครับ เด่นล่าง แม่สระบุรีครับ 1 กับ 2 ครับ ลุงโชคดี 1 กับ 6 ครับ ปู่ 38 ครับ 1 กับ 2 ครับ แม่กทมก็ 1 กับ 2 นะครับ ของผมครับ 912 ครับ พี่ต่ายอลับแลครับ 1 กับ 2 ครับ พี่แดงท่าพระครับ 1 กับ 2 นะครับ งวดนี้ครับสรุปเด่นล่างครับสรุปเด่นล่าง เด่นที่1รอง2ครับเด่นที่1รอง2นะครับ สรุปเด่นบนครับ เด่นที่3รอง2นะครับนี่ครับ สรุปเด่นล่างเด่นบนครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สรุปเด่นล่างเด่นบนให้ FC ทางช่องไปแล้ว นี่ครับ2ชนกันนะครับ ลอง2ครับผมเนาะ เด่น1รอง2นี่ครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผม มาดู แนวทางของ อาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพรงวดนี้ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นเหมาลอตเตอรี่ครับผมเนาะตัวนี้ตัวเดียว30ใบนะครับนี่ครับผมซื้อ5 2 4เกือบ30ใบครับนี่ครับ5 2 4เกือบ30ใบนะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะมาเอาเลข3ตัวของอาจารย์รันพนมไพรครับ พร้อมเลข6ตัวนะครับ เอาเนี่ยครับผมเนาะ ลองเบิ่งครับผมนี่ครับเลข6ตัวครับของอาจารย์รันพนมไพรครับผม นี่ครับ2 0 4 5 2 4นะครับเลข6ตัวครับผมเนาะ เลข3ตัวครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำงวดนี้นะครับงวดนี้ เลข9มานะครับ งวดที่แล้วได้5ครับ งวดนี้ได้9ครับ อาจารย์รันพนมไพร อาจารย์รันพนมไพรครับ เลข6ตัวนะครับรางวัลที่1นะครับ สูตรเลข6ตัว สูตรเลข6ตัวครับ นี่ครับ ลองเบิ่งครับผมเนาะ รางวัลที่1ครับ รางวัลที่1ครับ ให้มา6ตัวนะครับ มี2 0 4 5 2 4นะครับ0 2 4 5 2 4นะครับ นี่ครับ 024 204 504 นะครับ นี่ครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว 024 504 924 นะครับ 024 524 924 นะครับ มี 024 แล้วก็มี 524 แล้วก็มี 924 นะครับ เน้นย้ำที่ 524 นะครับ นี่ครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผมเนาะ 1/3/68 นะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ อาจารย์รันพนมไพรครับ แล้วก็เอาชุดคัดเน้นเลยดีกว่านะ นี่ครับ ชุดคัดเน้นบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ บนครับ 24 เม็ดเดียวครับ ล่าง 72 นะครับ แล้วก็ นี่ครับ สูตรเลข 6 ตัวครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ หรือว่ารางวัลที่ 1 นะครับ 204 524 นะครับ ชุด 3 ตัวมี 3 หางครับ 024 แล้วก็ 524 แล้วก็ 924 นะครับ เน้นที่ 524 นะครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเคครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ กะขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม